สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิปรูน่าประจำวันนะฮะคลิปที่ 316 นะวันนี้มีข่าวสำคัญสำหรับรูน่าอยู่ 2 เรื่องด้วยกันนะ เรื่องที่1นะฮะก็คือกรณีที่ชุมชนนะเริ่มไม่ไว้ใจนะทีม Q2 สักเท่าไหร่นะฮะแล้วเพราะว่า เริ่มมี 2 ผู้ตรวจสอบเนี่ยเริ่มคิดว่าควรจะโหวตโนให้กับทีมนี้นะโดยมองว่ามันไม่ควรจะต้องแบ่งแยกทีมออกเป็น 2 ส่วนนะฮะ ควรจะเป็นทีมเดียวนะควรจะมีการจัดทีมใหม่อันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบประชาธิปไตยอย่างหนึ่งนะ แต่อีกข่าวหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออาจารย์คิมเนี่ยอาจได้รับเงินสนับสนุนจาก Binance เนี่ยเป็นเงิน 5 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาจารย์คิมเองก็ได้ ออกประกาศนะออกรายละเอียดในเรื่อง การทำ AI Chain นะซึ่งจะเกิดขึ้นในอีก 3-4 5 6 เดือนข้างหน้าตามที่อาจารย์คิมคาดว่าจะทำสำเร็จนะเขาก็ว่าอย่างนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้า Binance สนใจเนี่ยให้การสนับสนุนแสดงว่า Binance เห็นโปรเจกต์นี้สำคัญนะอีกอันนึงก็เป็นเรื่องของ Terraport DeFi นะซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะราคาเนี่ยค่อนข้างพุ่งกระฉูดอยู่พอสมควรนะ ผมก็เลยมองว่าไอ้ Terraport DeFi เนี่ยนะฮะถ้า มันมีหลายๆเจ้านะ ถ้ามันมีเจ้านี้แล้วมันจะมีเจ้าอื่นด้วยเนี่ย ไอ้ Terra Classic เนี่ยมันจะกลายเป็นธนาคารเลยนะ มันจะมีสภาพความเป็นธนาคาร ฉะนั้นเนี่ยพอมันมีสภาพเป็นธนาคารเนี่ย มันก็จะให้ผลดีกับ Luna Sea นะให้ผลดีกับ Luna Sea หมายความว่า chain เนี้ยมันกลายเป็นธนาคารไปโดยปริยาย วันนี้เนี่ยก็มีข่าวที่สำคัญอย่างหนึ่งนะที่ตัวเจ้าของ KuCoin นะก็ทวิตนะบอกว่าเนี่ยตัว Dogecoin เนี่ยได้ปูทางนะจากการเติบโตจากเหรียญมีมนะ ไปสู่การพัฒนาเป็นคริปโต ที่โด่งดังนะเพราะอะไรเพราะวันนี้เนี่ยทวิตเตอร์เองเนี่ยใช้หน้าของ Dogecoin หรือไอชิบะอินุเนี่ยนะฮะเนี่ยหมาชิบะเนี่ยเป็นสัญลักษณ์นะ อันนี้ก็อีลอนมัสก์ก็เปรี้ยวอยู่พอสมควรแต่จริงๆเขาทำตามสัญญา เพราะเขาเคยสัญญาเอาไว้ว่าถ้าเกิดเขาซื้อทวิตเตอร์เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนนะจากรูปนกเนี่ยเป็นรูป Dogecoin นะเขาก็เปลี่ยนนะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะทำให้ตัว Dogecoin นี่พุ่งขึ้นมานะผมก็ได้คุยเอาไว้ในคลิปของตัว Dogecoin ก็ไปดูเอาเองนะอีกอันหนึ่งก็ตัวมกุฎราชกุมารนะของ ซาอุนะก็บอกว่าเนี่ยเขาไม่สนใจนะว่าการกระทำของเขาเนี่ยจะทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยพอใจหรือไม่เพราะตอนนี้เขาเริ่มจับกลุ่มกันแล้วนะ จับกลุ่มกันอยู่ในส่วนของตัวกลุ่มบริดจ์นะฮะแล้วตัว โอเปกพลัสเนี่ยนะตอนนี้ก็ลดการผลิตน้ำมันนะส่งผลกระทบให้ตัวน้ำมันเนี่ยราคาสูงขึ้นนะเรามาพูดถึงตัว DeFi ตัวหนึ่งทำไมเราต้องพูดนะฮะเพราะว่าไอ้ตัว DeFi ตัวนี้ มันเป็นการใช้พื้นที่ chain นะการใช้พื้นที่ใน chain ของ Terra Classic เนี่ยที่เราเห็นก็คือคาสิโนของ Terra นะอีกอันนึงนะฮะก็คือตัวเกมของ Tobian นะแต่ที่สำคัญที่ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสร้างนะสร้าง ความฮือฮานิดๆนะฮะก็คือเรื่อง Terraport เพราะอะไรฮะเพราะเราลองไปดูนะฮะการลงทุนใน Terraport เนี่ย ผมลองทดสอบนะอันนี้เป็นการทดสอบซื้อหวยของผมเองนะฮะผมจะดูซิว่าเฮ้ยมันจะเติบโตได้ขนาดไหนโดยใช้ทุนประมาณ 3,000 บาทเนี่ยนะผมลงทุนไป 2-3 วันเนี่ยนะได้เงินมาอยู่ ได้เหรียญนะต้องบอกว่าได้เหรียญของไอ้ Terraport เนี่ยมา6กว่าๆนะผมก็ลองถอนดูแล้วมันถอนได้เต็มนะ ก็ลองถอนคือเคลมดอกเบี้ยออกมานะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยพอลองคำนวณดูแล้วเนี่ยนะราคาณวันปัจจุบันคือวันที่4เดือน4ปี2066เนี่ยนะฮะถ้าครบปีนะโดยใช้ราคาณวันนี้ผมจะได้เงิน เฉพาะดอกเบี้ยนะ 3,600 นะลงทุน 3,000 ผมก็เลยบอกโหลงทุนแค่นี้มันฝากได้กำไรมากกว่าธนาคารอีกนะฉะนั้นถ้าโปรเจกต์นี้เนี่ยถ้าเกิดมันไม่เจ๊งซะก่อนนะมันก็จะทำให้ Luna Sea เนี่ยเป็น chain ที่มีลักษณะเป็น DeFi เหมือนเดิมนะแต่ผมอยากให้มันมีหลายๆอันเพราะถ้ามันมีหลายๆอันเนี่ยมันจะยิ่งดียิ่งกว่านี้คือมีหลายๆเจ้าให้เลือกสรรนะฮะแล้วก็มีหลายๆโปรโมชั่นนะมันจะดึงเม็ดเงินเข้ามาถ้า Terraport เนี่ยทำให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจได้นะสำหรับชุมชนเนี่ยผมว่าระยะยาวเนี่ยจะเป็นการเติบโตที่แบบมั่นคงนะสำหรับ Luna Sea อันนี้ก็ถือว่าเพราะว่าหลังจากนี้มาเนี่ยตัว Luna Sea เองเนี่ย จะโดนพระเสาร์ทับก็อีก5ปีข้างหน้านะจะโดนพระเสาร์ทับนะอีก5ปีข้างหน้า ฉะนั้นแล้วเนี่ยราหูพอย้ายออกแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันจะสว่างไปหมดนะฮะก็เจอกันอีกทีก็5ปีข้างหน้านะแต่ก่อนจะถึงเวลานั้นอาจารย์ต้นก็ say goodbye ไปแล้วเพราะมันคงจะถึง1บาทไปเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็เป็นข่าวนะฮะอีกอันนึงก็อย่างที่บอกอะตอนนี้เขาเปลี่ยนโลโก้แล้วนะเพราะอะไรเพราะว่าอีลอนเนี่ยเขาทำตามสัญญาเนี่ยนะเขาทำตามสัญญาเอาไว้ว่าถ้าเขาซื้อเสร็จอะไรเสร็จเขาก็จะเปลี่ยนสัญลักษณ์นะฮะจากไอ้นกเนี่ยโลโก้เนี่ยเป็นตัวหมานะเขาก็เปลี่ยนตามที่เขาสัญญาไว้นะอันนี้เขาทำตามสัญญานะอีกอันนึงก็ เป็นภาคการผลิตอันนี้ก็จะเป็นผลอย่างที่บอกนะฮะว่าตัวบิตคอยน์ก็ดีตัวสินทรัพย์พวกนี้ก็ดีเขาหนีจากการถอน ธนาคารนะซึ่งมันมี แนวโน้มว่ามันจะล่มนะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นตรงนี้เนี่ยดูยาวๆนะเพราะว่าตัวไบเดนเองก็บอกว่าวิกฤตนี้ยังอีกนานนะแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องการเผาแต่จริงๆเรารอชิบะเลียมมากกว่านะเราไม่ได้รอตัวการเผาโดยสมัครใจนะ ตอนนี้เกาหลีใต้นะรัฐบาลเนี่ยยึดทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเป็นของเทอร่านะรวมเงินเนี่ยก็200นะฮะ200 ล้านดอลลาร์ ผมคิดว่านะคนในรัฐบาลน่าจะเสียเงินกับเทอร่านะลูน่าเยอะพอสมควรไม่งั้นคงไม่ดิ้นขนาดนี้ขนาดศาลเนี่ยเพิกถอนหมายจับตั้ง 2-3 รอบแล้วก็ยังพยายามนะยังพยายาม อีกอันนึงก็เป็นข่าวสำคัญนะประธานเครดิตสวิสบอกว่าเสียใจจริงๆที่ไม่สามารถช่วยเหลือธนาคารได้อะก็ว่ากันไปอันนี้เป็นเรื่องธนาคารนะอีกอันนี้ก็เป็นการเผาในธุรกรรมเดียวเขาเรียกว่าเป็นการเผาโดยสมัครใจอีกอันนึงผมก็มองว่าการเผาโดยสมัครใจตรงนี้เนี่ยก็เผากันไปฮะแต่สิ่งที่จะเห็นเป็นรูปธรรมจริงๆมันคือการ peg แต่ตัวดันแคนเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาก็จะแสดง ความเห็นเนี่ยมันไปได้หลายแง่หลายมุมจนตอนนี้ชุมชนเริ่มงงแล้วนะว่าสรุปจะเอาไงแน่ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะนี่มันจำอวดหน้าม่านหรือเปล่า หมายความว่าปกติเนี่ยคุณเคยดูลิเกใช่ไหมฮะ ลิเกเนี่ยมันจะมีจำอวดหน้าม่านก็คือตลกอะที่มาเล่นหน้าม่านเพื่อให้คนเขาดู ก่อนที่จะไปดูลิเกจริงๆอะนะคือหนังจริงๆอะมันต้องมีจำอวดหน้าม่านมาแสดงก่อนผมก็เลยมองว่าเอ๊ะสรุปแล้วคนที่จะทำจริงๆเนี่ยไม่น่าจะเป็นตัวดันแคนหรือเปล่า กลายเป็นว่าจะเป็นอาจารย์คิมหรือเปล่านะเพราะมันมีข่าวนี้ไงฮะว่าตัว Terra Classic อาจจะได้รับเงินทุนสนับสนุนจาก Binance เนี่ย5 ล้านเพราะอะไรเพราะอาจารย์คิมหรือมูลนิธิ Terra Guard เนี่ยนะฮะได้ยื่นขอใบสมัครในเดือนธันวาคมนะหลังจากนั้นมาเนี่ยตัวอาจารย์คิมเองก็ลง paper หนึ่งขึ้นมานะบอกว่าเนี่ยอย่างไรก็ตามอาจมีสิ่งเปลี่ยนแปลงเมื่อ Binance พิจารณาคำขอนะสำหรับเงินทุน5 ล้านเนี่ยนะฮะก็จะมีการเผยแพร่อะไรเนี่ยเมื่อวันเสาร์ที่มีการอัปเดตกิจกรรมนะ ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ตอนนั้น นะฮะอันนี้ผมก็มองว่าถ้าเกิดเขาได้รับมาจริงนะ เขาได้รับมาจริงนะผมว่าอันนี้คือตัวจริงมากกว่า เพราะอะไรฮะเพราะว่าผมมองว่าอาจารย์คิมเนี่ย เขาไม่น่าจะโผล่ขึ้นมาโดยเป็นขอมดำดิน นะดีไม่ดีอาจจะเป็นการเชื้อเชิญเจริญพรหรือเปล่า นะให้เข้ามาแก้ไขปัญหาตรงนี้นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็มองว่า อาจารย์คิมเนี่ยมาเพื่อแก้ปัญหาแบบเงียบๆหรือเปล่า แก้ปัญหาให้แบบเงียบๆนะโดยการว่านวานอะไรนะว่านวานขานใช้นะให้มาทำให้หรือเปล่าเพราะดูแล้วเนี่ย เท่าที่ดูเนี่ยก็มีอาจารย์คิมเป็นตัวหลักนะเป็นตัวหลักนอกนั้นเนี่ยผมว่ามันก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็น dev ปีกย่อยนะซึ่งนะคุยกันไปคุยกันมาทะเลาะกันเองซะมากนะฮะผลสุดท้ายก็ต่างคนก็ต่างอีโก้นะผมก็เลยมองแล้วคนเป็นเรื่องเป็นราวมากที่สุดก็คงจะเป็นอาจารย์คิมเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าไอ้ตัวการ peg เนี่ยการ repeg USTC เนี่ยนะฮะอย่างที่อาจารย์คิมแกพูดอ่ะ มันต้องมี ตัวแก้ปัญหา จะใช้มนุษย์เนี่ยคอยแก้ปัญหาให้มันไม่ทันนะเหมือนที่โดทำเมื่อครั้งล่มอ่ะที่ถูกโจมตี พอถูกโจมตีปั๊บหลุด peg ปั๊บก็แก้ปัญหาไม่ทัน พอแก้ปัญหาไม่ทันมันก็เจ๊งกระบงอย่างที่เราเห็นนี่แหละ นะฮะคุณซีแซดนี่เลยบอกว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่มันน่าสมเพชนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็มองว่าตัวอาจารย์คิมเองซึ่งมีความรู้ความสามารถเป็นระดับอาจารย์เนี่ยเป็นระดับรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เนี่ย เขาก็คงจะมองถึงปัญหาตรงนี้แล้วก็แก้ปัญหาในส่วนที่มันแยกออกมาต่างหาก นะซึ่งการแก้ปัญหาตรงนี้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้น AI Chain ซึ่งตัว AI Chain เองเนี่ยนะฮะ ก็น่าจะเป็นตัวตอบโจทย์ซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะว่า Binance เนี่ยพิจารณาคำขอของอาจารย์คิมหรือยังแล้วให้เงินมา5ล้านดอลลาร์หรือยังนะถ้าให้มาแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะผมก็มองอย่างนี้อีกอันนึงก็อย่างที่บอกว่าตัว Layer 1 Q1 เองเนี่ยก็ตอนนี้ก็ดำเนินการไปถึงสิ้นสุดแล้วนะ ก็ยังตอนนี้ไอ้ Layer ไอ้ Q2 เนี่ย Layer 1 Q2 ยังทะเลาะกันอยู่นะฟอร์มทีมยังไม่ได้ เพราะอะไรเพราะว่ารู้สึกว่าคนในชุมชนเนี่ยไม่ค่อยเอานะ เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะฮะว่า เจ้านี้เองเขาก็บอกว่าประเด็นร้อนก็คือ ไม่ควรถูกควบคุมโดยเฉพาะทีมเฉพาะด้านน่ะทีมใดทีมหนึ่งอ่ะแล้วก็เอาเงินของชุมชนจ่ายไปให้โดยที่ยังไม่ได้ส่งมอบงานคือเหมือนคล้ายๆว่ามันควรเป็นทำงานมาก่อนแล้วก็ จ่ายเงินให้ทีหลังตามเขาเรียกว่าจ้างทำของอ่ะคุณสร้างโต๊ะให้เนี่ยไม่ใช่ว่าฉันให้เงินคุณไปสร้างโต๊ะแล้วคุณก็สร้างโต๊ะอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะคุณต้องสร้างโต๊ะมาให้ก่อนแล้วก็มาเอาเงินทีหลังอย่างนั้นไหมนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการตั้งข้อสังเกตนะจากประสบการณ์ครั้งที่แล้วไงนะที่มีการจ่ายเงินไปก่อนและตอนนี้มันก็เกิดปัญหาระหว่างโทเบียนกับจาคอบนะอีกคนนึงก็จะไม่เอาอีกคนนึงอีกคนนึงจะไม่เอาอีกคนนึงอ่ะอันนี้ก็ว่าไปให้ชุมชนเขาโหวตไปนะเพราะว่าถ้าแผนของLuna Burn เนี่ย Army เนี่ยไม่ผ่านนะมันก็จะมีการฟอร์มทีมขึ้นมาใหม่นะ แต่ไอเรื่องการ peg เนี่ยคุณไม่ต้องไปกังวลฮะเพราะว่าแผน peg ของดันแคนเนี่ยมันไม่ได้เกิดไอช่วง Q1 Q2 นะ Q2 Q3 เนี่ยมันไม่เกิดมันเกิดนู่น Q4 นู่นนะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องไปรอดูช่วงนั้นแต่อย่างที่บอกนะว่าเท่าที่สังเกตดูพฤติกรรมของคนในชุมชนเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยคนพูดน้อยเนี่ยทำจริงเนี่ยผมก็เลยมองว่าไอ้จริงๆแล้วเนี่ย ที่ตัวดันแคนออกมากระฟัดกระเฟียดในช่วงแรกๆเนี่ยที่เข้าไปรู้แผนการของ layer 1นะว่าใครนะที่ peg นะใครที่ต้องการ peg จริงๆเขาอยู่เบื้องหลังเนี่ยฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูกันในช่วงนั้นนะเพราะว่าตัวจริงเขายังไม่พูดนะตัวจริงเขายังไม่พูดถ้าไปพูดก็ผลักดันราคาไง อันนี้ก็เป็นนะฮะราคาของตัว Terraport นะฮะซึ่งตอนนี้ไป10 เซนแล้วนะ10 เซนซึ่งราคาตอนนี้เองเนี่ย นี่เท่านี้นะก็จะขึ้นไปเรื่อยๆจะขึ้นไปเรื่อยๆฉะนั้นเนี่ยคุณต้องการฝากอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไป connect wallet ตรงนี้พอ connect wallet เนี่ยก็ทำการ swap Luna นะแต่คุณต้องเหลือให้มันเหลือเขาเรียกว่าเหลือเป็นค่าธรรมเนียมด้วยนะ swap เป็นเนี่ยนะฮะเป็นตัวเนี้ยนะ ตอนนี้เนี่ย ลองมาคีขำๆดูนะ สักประมาณล้านลูน่าแล้วกัน นะฮะสักล้านลูน่านะนี่สักล้านลูน่าคุณก็จะได้ประมาณนี้ จะได้ประมาณนี้ตอนนั้นผมใช้แค่600,000เองนะผมใช้600,000เนี่ยผมได้มา170,000ได้มา1,700นะ600,000ลูน่าเนี่ยผมได้มา1,700เพราะผมไปซื้อตอนที่ ตรงนี้มันยังเป็นเลข5อยู่เลยนะตรงนี้ยังเป็นเลข5อยู่เลยมันโตขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะ2 วันเองนะ2 วันเองแต่มันก็โตดูโอเวอร์ไปไหมถ้าเกิดมันเข้ากระดานเทรดนี่มันก็อาจจะไปใหญ่กว่านี้อีกนะอันนี้ก็เป็นตัว Terraport นะฮะซึ่งเกิดเป็น DeFi มาแทน Asher นะซึ่งเป็นตัว DeFi ที่มันล่มไปแล้วเพราะมันเป็นของ Terra Lab นะ Terraform Lab ฉะนั้นแล้วเนี่ย ตัวนี้เนี่ยผมอยากให้มีมากกว่านี้ ผมอยากให้มีตัวนี้แล้วก็มีเจ้าอื่นๆเนี่ยอยากให้มีธนาคารเจ้าอื่นมาทำอีกถ้ามาทำอีกเนี่ยมันต้องใช้อะไรฮะมันต้องใช้ลูน่ามาทำแบบนี้แหละ ปัจจัยที่สำคัญที่สุดคืออะไรฮะคือ1คุณต้องเอาเงินมาซื้อลูน่า2คุณต้อง swap ลูน่ามาเป็นไอ้ Terraport นะ มันก็จะกลายเป็นว่าไอ้ลูน่าเนี่ยมันถูกซื้อขาย นะทั้งในการซื้อเข้ามาแล้วก็การมา swap ตรงนี้ นะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งแล้วนะอีกอันนึงเนี่ยบางคนก็คิดนะครับคิดแบบเขาเรียกว่าล้ำไปกว่านี้ก็คือพอซื้อ Terraport ราคาขึ้น swap กลับไปเป็นลูน่าได้จำนวนมากกว่าเดิม เหมือน swap ไกล swap กลับอ่ะใช้ส่วนต่างของราคา swap ได้กำไร นะแล้วแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำกำไรแบบยังไงอ่ะแบบใช้ส่วนต่างอ่ะเขาเรียกว่าใช้ส่วนต่างของราคานะเพราะว่าตัว Terraport เองก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะขึ้นเอาจนเขาเรียกว่าเรียกความโลภของคน ซึ่งถามว่าเป็นผลดีกับลูน่าไหมเป็นผลดีฮะเป็นผลดีกับลูน่าแต่เราต้องบริหารความโลภด้วยนะคือต้องเป็นเงินที่เสียได้นะอันนี้สำคัญมาก ต้องเป็นเงินที่เสียได้ไม่ใช่ว่า พอเห็นอย่างนี้แล้วก็โลภนะไปเอาเงินที่ไอ้นี่มาเพราะว่าอะไร เพราะว่า Terraport เนี่ยมันเพิ่งเกิดมันยังอ้อแอะอยู่เลยนะยังเตาะแตะเดินยังไม่ได้เลยฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องลงทุนอย่างระวังนะต้องลงทุนอย่างระวังเสร็จแล้วเนี่ยไอ้การลงทุนอย่างระวังตรงนี้เนี่ย ก็บริหารความเสี่ยงด้วยเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่ได้ใช้เงินเยอะแยะนะผมมาทดสอบให้ท่านเนี่ยโดยใช้เงินทุนแค่ 3,000 บาทในการซื้อลูน่าเสร็จแล้วผมก็มาเนี่ยอันนี้คือจำนวนที่ผมได้นะ ผม swap มาได้เสร็จแล้วผมก็เอาไปฝากซึ่งตอนนี้ราคามันก็ไม่เท่านี้แล้วล่ะ เพราะถ้าคุณคูณเนี่ยด้วยมูลค่าณปัจจุบันคือเท่านี้เนี่ยมันเป็นเงินเท่าไหร่แล้วเนี่ยลองคูณดูสินะ ผมมีเอาตีสัก 1,700 ถ้วนๆแล้วกันนะ คูณนะฮะ ตอนนี้เนี่ยมันก็จะตกเหรียญละ3 บาทใช่ไหม 3.54 ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 6,000 แล้ว มันโตเร็วนะ เดิมเนี่ยผมมีอยู่ 3,000 บาทใช่ไหม ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 6,000 แล้วมันโตเท่าหนึ่งเลยนะนี่ เท่าหนึ่งเลยนะ ซื้อไว้ตอน 3,000 ใช้เงิน 3,000 ได้มา 6,000 ก็เจ๋งดีเหมือนกันนะคือ1มันโตด้วยตัวของมันเอง2แล้วไอ้ตัวผลตอบแทนของมันเนี่ยที่มันให้เนี่ยมันเลยจูงใจให้คนนะเข้ามามันเลยเป็นผลดีไงเขาเรียกว่ามันเป็นผลดีเพราะอะไรเพราะการที่มันมีอย่างนี้แหละแล้วยิ่งถ้ามียิ่งหลายๆเจ้ายิ่งสนุกเลยฮะ นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีนะมันไม่ได้เป็นการมาพูดในลักษณะที่เอ๊ะทำไมต้องมาพูดกับเหรียญนี้ด้วยเพราะไอเหรียญนี้มันเกิดใน chain Terra Classic ไงนะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะ อย่างที่บอกนะฮะว่าการเกิดมาของไอ้ Terraport เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อจะเผา นะมันเกิดมาเพื่อจะเผานะเราลองไปดูนะฮะไอ้การเปิดตัว Terraport เนี่ยวัตถุประสงค์หลักของมันเลยเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเขาให้คำมั่นนะต่อระบบนิเวศว่านะเขาจะเผา Luna Sea เนี่ยนะ 27% ของไอ้ธุรกรรมนะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นการเอาแบ่งส่วนธุรกรรมของไอ้ตรงนี้ไปเผา นะไปเผาและอีกอย่างหนึ่งมันดึงดูดให้คนเนี่ยเอาเงินมาซื้อลูน่า คือเอาเงินมาซื้อลูน่าเพื่ออะไรเพื่อเพิ่ม Market Cap ขึ้นไป ใช่ไหมฮะเอาเงินมาซื้อลูน่าแล้วก็เอาลูน่ามา swap เป็น Terraport แล้วก็ไป ทำอย่างเงี้ยนะฮะวนไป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 แล้วส่วนหนึ่งที่ซื้อก็เอาไปเผาส่วนหนึ่งที่ซื้อก็เอาไปเผาก็ทำอย่างนี้อันนี้คือ ใช้ระบบใน การทำธุรกรรมในการเผาแต่มันยังไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาขึ้นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาขึ้นจริงๆคือการ repeg ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยระบบยังไม่พร้อมเพราะว่าถ้า peg แล้วเนี่ยยังไม่มีระบบป้องกันการหลุด peg หรือการถูกโจมตีเนี่ยมันยังไม่ปลอดภัยนะมันยังไม่ปลอดภัยฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องรอ AI Chain ของอาจารย์คิมนั่นแหละนะซึ่งอาจารย์คิมก็บอกแล้วว่าจะมาแก้ปัญหาในจุดนี้นะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ